ครับเราได้มาที่ร้านหนึ่งซาวโปรครับวันนี้ เดินทางมาจากเพชรบูรณ์หล่มสักครับเพื่อมาที่ร้านหนึ่งซาวโปรนะครับวันนี้ มีโอกาสได้พบกับเฮียครับเฮียเจ้าของร้านผู้จัดการใหญ่เถ้าแก่ใจดีครับอารมณ์ดีด้วยครับ ให้ความรู้คำแนะนำสุดยอดนะ ไม่เห็นตัวจริงๆครับมาเห็นตัวเป็นๆเลยตอนนี้นะมาพร้อมกับลูกชายนะครับ ลูกชายพร้อมกับแม่บ้านครับ ตอนแรกว่าจะสั่งซื้อครับสั่งซื้อทางไลน์หรอก แม่บ้านบอกมาเลยมาดูกับเถ้าแก่เลยพบกับเถ้าแก่เลย จะได้รับคำแนะนำนะครับดีๆครับ ดีจริงๆครับสมคำเล่าเลยครับ ต้องมาดูครับมาฟังครับ ถูกใจแล้วหิ้วกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เดินทางมาไกลครับหล่มสักเพชรบูรณ์ สี่ร้อยกว่าโล <laughs> เพื่อมาตามเครื่องเสียงตัวนี้ครับ ขอบคุณครับคุณเฮียหนึ่งครับหนึ่งซาวโปรครับ สุดยอดครับ ให้คำแนะนำที่สุดยอดให้ความรู้ด้วย ว่าการเล่นเครื่องเสียงเล่นยังไงให้เพราะนะ ตอนนี้เพื่อนๆที่อยู่หล่มสักเพชรบูรณ์เนี่ยได้ร้องเพลงเพราะๆแล้วครับ เราต้องขอขอบคุณนะครับ ในความ เอาใจใส่ดูแลลูกค้าครับมาจากไหนก็ได้ครับดูแลหมดครับเนี่ยสุดยอดเนี่ยลูกชายบอกให้นิ้วโป้งครับ ดูใจรีวิวครับไม่ได้เห็นตัวจริง <laughs> อ่าคลิปหน้าครับก็เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ